จริงๆ แล้วดูในเลขสเปคคือมันเท่ากัน และมันเป็นชนิดจอแบบเดียวกันใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ จากการที่ผมเล่นมาถ้าคุณเชื่อสายตาผมนะ จอของ A ศูนย์ สาม S จะมีความใสเคลียร์และสว่างกว่า เลนส์หลักเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นมาให้ดูนะครับ มันก็มีความแตกต่างกันนะ เอ สิบสอง ก็จะได้เปรียบเรื่องแบบสีสันอย่างนี้นะครับ มันจะแบบมันจะไม่ตุ่น แล้วก็กล้องของ เอ สิบสอง เนี่ยถ้าดูในช่อง Burn Cam นะครับถือว่าเป็นกล้องที่ดีมากใน rate ราคาแบบ rate ราคา ห้าพัน มันเป็นกล้องที่ดีมากๆ ทั้ง Ultra Wide และเลนส์หลักนะครับ อาร์ โอ วี A ศูนย์ สาม S เนี่ยเปิดได้ หกสิบ ครับ แต่ว่าเล่นเล่นไม่ได้ smooth เท่าที่ควรอ่ะ ก็คือจะต้องมาเปิด สามสิบ เปิด สามสิบ เนี่ยก็จะมีช่วงจังหวะแบบดึงดึงกระตุกบางครั้งเวลาบวกอย่างเงี้ยครับ เล่นไม่ค่อย smooth เท่า เอ สิบสอง เอ สิบสอง เนี่ยเล่น smooth กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมพบการรีวิว Samsung Galaxy A ศูนย์ สาม S และ เอ สิบสอง นะครับ ราคามันต่างกันนิดนึง มีคนถามเข้ามาว่าจะเลือกตัวไหนดี จะมาพูดให้ชมกันว่ามันมีความต่างยังไงบ้างนะครับ ราคาเปิดตัว A ศูนย์ สาม S อยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่คือราคาเต็มนะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมเข้าไปดูในโปรโมชั่นโอเปอเรเตอร์ต่างๆ เนี่ยเขาจะมีซื้อติดโปรราคาแบบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งถูกมากๆในการซื้อเอาไปใช้ในครอบครัวอันนี้คุ้มมากๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เอ สิบสอง ราคาเปิดมา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า แต่มีคนถามเข้ามาว่ามันต่างกันยังไงระหว่าง สอง รุ่นนี้ เดี๋ยวมาทำกันให้ดูนะครับ ในราคาต่างกันแค่ หนึ่งพัน บาท มีอะไรเพิ่มขึ้นหรือว่าจะพอแค่นี้ไปต่อหรือจะพอแค่นั้นนะครับ อะไรประมาณนี้ สอง ตัวนี้เปิดมา สอง สีเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือสี Black และก็สี Blue ซึ่งคำนิยามคำว่า Blue ก็จะต่างกันหน่อยหนึ่ง Blue สำหรับ เอ ศูนย์ สาม S ด้านซ้ายมือก็จะเป็น Blue แบบสีน้ำเงินแบบน้ำเงินน้ำทะเลลึกส่วน Blue แบบสี เอ สิบสอง ก็จะเป็นมี texture การขีดขีดฝาหลังเนี่ยขีดขีดขีดแล้วก็เป็นสีแบบดูแบบสบายตา ราคาต่างกัน หนึ่งพัน บาท แต่ต่างกัน หนึ่งพัน บาท ไม่ว่าคุณจะซื้อ เอ ศูนย์ สาม S หรือ เอ สิบสอง เนี่ยก็จะแถมสิทธิพิเศษต่างๆมานะครับ ใน Galaxy Gift คุณไปแลกนู่นแลกนี่กินมากมายนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยนี่คือเขากลับมาแล้วนะ เอากลับมาแล้วนะครับ เอาไปแลกได้ ศูนย์บริการเยอะแยะทั่วประเทศนะครับ ใช้ยาวๆ อัปเดตความปลอดภัยความปลอดภัย เอาไปใช้เครื่องหลักในการโอนเงิน เอาไปใช้ในร้านค้าก็สบายๆนะครับ สิทธิพิเศษนะครับ YouTube Premium สอง เดือนนะครับ Spotify Premium แบบ สาม เดือนฟังเพลงไม่มีโฆษณา แล้วก็เป็น Adobe Lightroom อีก สอง เดือนนั่นเองนะครับอ่ะมาดูสเปคกันครับ ตัวนี้เนี่ยมีขนาดหน้าจอที่เท่ากันเลย นั่นหมายถึงว่าในราคา rate rate ห้าพัน หรือ สี่พัน ที่คุณซื้อได้เนี่ยจะได้หน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว ซึ่งขนาดหน้าจอตัวนี้เป็น หนึ่งพันหกร้อย พิกเซลคูณเจ็ดร้อย พิกเซล จริงๆ แล้วดูในเลขสเปคคือมันเท่ากัน และมันเป็นชนิดจอแบบเดียวกันใช่ไหม พี แอล เอส แอล ซี ดี แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ จากการที่ผมเล่นมาถ้าคุณเชื่อสายตาผมนะ จอของ A ศูนย์ สาม S จะมีความใสเคลียร์และสว่างกว่า แต่นั่นไม่ได้หมายถึงว่า เอ สิบสอง จะไม่ดี ใน rate ราคาเดียวกันเนี่ยประมาณสัก rate สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน เนี่ย เอ สิบสอง ได้สักประมาณ แปดถึงเก้า คะแนน rate นั้น แต่ถ้าเป็น rate สี่พัน นะครับ ไม่มีจอตัวไหนสู้ A ศูนย์ สาม S ได้แล้ว ผมบอกได้เลยกล้าท้าทุกตัวเอามาได้เลยนะครับ ทั้งชั้นจอที่แทบจะแนบสนิทออกมาเป็นแบบคล้ายๆโปสเตอร์เลยนะครับ แล้วก็ bezel จอที่บางมากๆนะครับ กระจก สองจุดห้า ดี ข้างๆจอเหมือนกัน ระหว่าง สอง ตัวนี้เป็น Infinity V Display เหมือนกันนะครับ ก็คือมีเป็นติ่งตัว V อย่างนี้ คุณจะสังเกตว่าเนี่ย การเหลือบเนี่ยเห็นไหม ตัว เอ ศูนย์ สาม เนี่ยจะน้อยกว่าเลยเห็นไหมเนี่ย นะ มันจะสว่างนะครับ การปรับระดับจอเท่ากันจอมันสว่างแล้วมันจะใสเคลียร์กว่า ไม่ว่าคุณจะปรับแบบสูงสุดเหมือนกัน จะเห็นว่าจอของ เอ ศูนย์ สาม เอส นะครับ มันจะมีความสว่างที่มากกว่าถ้าดูจากกล้อง นี่คือจุดหนึ่งที่อ่ะสเปคไม่สู้ แต่ว่าจอมันก็สว่าง ใครที่จะเอาไปใช้ในระบบร้านค้านะครับ เอาไว้สแกน คิว อาร์ Code ต่างๆนานาโอนตรงโอนตัง ผมว่า เอ ศูนย์ สาม เอส จะเป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวหนึ่ง แต่ว่า เอ หนึ่ง สอง เนี่ยก็จะได้ชุดเลนส์กล้องที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ ซี พี ยู ที่แรงขึ้น ใครที่จะไปเล่นเกม พับ จี ตัวนี้เล่นเกม พับ จี ได้ดีมาก ก็คุณไปเลือก เอ หนึ่ง สอง เอา แต่อย่างที่บอกอะในราคาที่มันต่างกัน หนึ่งพัน บาทเนี่ย ถ้าเป็นมือถือประมาณเนี้ยหลายคนจะบอกเฮ้ยก็เพิ่มอีกนิดเท่านี้ คือบางคนเขาไม่พร้อมที่จะเพิ่ม บางคนพร้อมที่จะพอแค่นี้นะครับเขาแบบพอเพียงในสิ่งที่เขาใช้แค่นี้เขาก็จะพอไง แต่มาดูกันว่าพอมันไม่มีเลนส์นู่นเลนส์เนี่ยมันจะดีแค่ไหน เอาเป็นว่าหน้าจอครับ feeling การ touch ต่างๆนานาพอกัน feeling การ touch พอกัน แต่ได้ความสว่างนะครับความใสเคลียร์เนี่ย เอ ศูนย์ สาม เอส เอาไปกินเลยนะครับ คือสว่างมาก ทั้ง สอง ชนิดใช้เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี Plus ก็จริง แต่ในมาตรฐานคุณภาพของหน้าจอก็ยังเป็นหน้าจอที่ค่อนข้างดีตัวหนึ่ง เพราะว่าไม่ได้เล่นตัว sharpness ขึ้นเยอะ บางตัวเนี่ย rate ราคา สี่ห้าพัน ใส่ Full เอช ดี มาก็จริง จอก็จะมีความหนาของชั้น bezel หนึ่ง การ feeling touch ก็ไม่ดี แล้วก็จอพวกนี้เขาจะเร่งซอฟต์แวร์ให้มันมีการ sharpness คือความคมเวลาเราอ่านตัวหนังสือมันจะรู้สึกแบบกรอบๆ แล้วก็เราจะเวลาเรามองนานๆมันก็จะแบบมันก็จะล้าตา เพราะว่ามันจะมีความคมสูงเกินไป คือมันเหมือนใช้การ boost ขึ้นมา แต่ว่าตัวนี้ครับคุณไปคุณดูเลย ถ้าเกิดคุณไม่คิดว่ามันเป็นจอแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ ไปดูจริงๆ มองแค่นี้ครับ ผมว่ามันลบคำสบประมาทแล้วมันเป็นจอ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ที่ค่อนข้างดีมาก เอ ศูนย์ สาม เอส เนี่ยผมจะทำรีวิวเอาไว้ที่ช่องรองนะครับ เป็นจอที่ดีมากๆรุ่นนี้ ถ้าจะไปใช้ดู YouTube ไปใช้ดู Netflix Disney Plus ผมว่าจอ เอ ศูนย์ สาม เอส ดีมาก ตัวนี้ก็พอได้นะครับ ก็ถือว่าดีในระดับราคาของเขาแล้ว แต่ เอ ศูนย์ สาม เอส นี่จอดีมากจริงๆนะครับ อันนี้ก็เรื่องของจอก็ผ่านไปนะครับ ดูความบางนะครับ เอ ศูนย์ สาม เอส จะอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง มิลนะครับ ส่วน เอ หนึ่ง สอง นี่ก็จะเพรียวบางขึ้นมาหน่อยนะครับ จะเป็น แปดจุดเก้า มิลนะครับ เลนส์กล้องก็จะต่างกันแบบนี้ ตัวนี้ก็จะมีแค่ สาม เลนส์นะครับ มีเลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ depth ก็คือเลนส์ที่เอาไว้ทำหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ไว้วัดระยะหน้าชัดหลังเบลอ สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัว เอ หนึ่ง สอง เนี่ยเพิ่มมาอีกพันหนึ่งเนี่ยคุณจะได้เลนส์หลักเป็นจาก สิบสาม เป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งถือว่าดีมาก แล้วก็เลนส์ ultra wide ตัวนี้ถือว่าเป็นจุดเด่น ไม่เกินประมาณ สี่พัน กว่าบาทอ่ะคุณได้ชุดเลนส์ครบทุกชุดเอาไว้ใช้งานเลยทั้งเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้าน เลนส์ ultra wide ห้า ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล สองจุดสี่ แล้วก็เลนส์ depth สอง ล้านพิกเซล สองจุดสี่ ก็คือใช้ดีๆ ตัว เอ ศูนย์ สาม เอส ก็ถ่ายรูปได้ดีแล้วครับ แต่ถ้าจะดีมากๆคือ เอ หนึ่ง สอง เอส ถ่ายรูปได้ดีมากๆ แล้วก็ตัว เอ ศูนย์ สาม เอส ไม่มีแฟลช เอ หนึ่ง สอง มีแฟลชนะครับ อ่า นี่ก็คือจุดต่าง เนี่ยมีลำโพงด้านขวามือนะครับ เวลาจับก็จะไม่ติดเวลาเล่นเกมอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี Type C มีไมค์ มีแจ็คหูฟัง สามจุดห้า เหมือนกันเลยวาง layout เหมือนกันเลยนะครับ ด้านข้างเป็นสแกนนิ้วด้านข้างเหมือนกัน ฝังลงไปในปุ่มเปิดปิดเสียงนะ ตรงนี้ปุ่มเพิ่มลดเสียงตรงนี้เหมือนกันนะครับ เลนส์หลักก็จะนูนขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเลนส์ของ เอ หนึ่ง สอง เนี่ยจะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ด้านบนเป็นตัว ไมโครโฟนเหมือนกัน ด้านซ้ายมือนะครับเป็นที่ใส่ซิมนะครับ layout เดียวกันเป๊ะด้านซ้ายมือตรงนี้เลยด้านบนนะครับเดี๋ยวผมจะแกะมาให้ดู ทั้ง สอง ตัวทำมาสำหรับตลาด mass มากครับ สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้เป็นเทไว้เลยทีเดียว แล้วก็ใส่ได้ สอง ซิมนะครับ การใช้งานต่างๆนานานะครับ ด้วยความที่ เอ ศูนย์ สาม เอส นะครับ มาเป็น ซี พี ยู เป็นมีเมเด็กต้องมาตรวจเช็คร่างกายนะครับ
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย
MediaTek Helio พี สามสิบห้า นะครับ เป็น RAM สี่ Storage หกสิบสี่ ก็ให้มาเยอะเพิ่ม micro เอส ดี card ได้หนึ่งเท ส่วน เอ สิบสอง เนี่ยให้เป็น Exynos แปดห้าศูนย์ มาเลย ซึ่งแรงกว่าตัวเดิมค่อนข้างเยอะ เอ สิบสอง ตัวเดิมเนี่ยเบากว่านี้เยอะ ตัวนี้แรงกว่าเดิมเยอะ แล้วเล่นเกมดีกว่าเดิมเยอะมากนะครับ ในราคา rate แบบ สี่ ห้าพัน นี่ เจ็ดแปด คะแนนได้เลย ก็ใช้งานโซเชียลได้ค่อนข้างจะรวดเร็วกว่าว่างั้นเถอะ อันนี้วัยรุ่นขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้ใช้คนใช้ทั่วไปลุงป้าน้าอาใช้ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ ดู YouTube YouTube กดขึ้นมาอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ก็จะแบบประมวลผลเร็ว การใช้งาน สอง จอ หรือว่าการใช้เล่นเกมก็จะเร็วกว่า เป็นตัว เอ สิบสอง นะ ซี พี ยู เข้าเร็วกว่าพอสมควรนะครับ แล้วก็ เอ สิบสอง ให้ RAM มา สี่ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นหมายความว่า เอ ศูนย์ สาม เอส ให้ Storage มา หกสิบสี่ ใช่ไหม คุณเพิ่มพันหนึ่งคุณได้ทั้งกล้องมานะครับ เป็น Ultra Wide มาด้วยนะครับ แล้วก็มี ซี พี ยู ที่แรงขึ้นมา แล้วก็มี Storage จาก หกสิบสี่ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลย ตัวนี้ในราคานี้ถือว่าคุ้มมาก ให้ Storage มาเยอะมาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เพิ่ม micro เอส ดี card ได้เหมือนกันหนึ่งเท สีจอเนี่ยค่อนข้างใกล้ใกล้กันใกล้กันมากเลยนะครับ ดูสวัสดีพี่น้อง พี่น้องปองปายสุภูทุกคนนะครับนี่
สวัสดีพี่น้องป้องไปสู่คุณทุกคนครับ
สีจอค่อนข้างใกล้กันนะครับ แต่ว่า เอ ศูนย์ สาม เอส เนี่ยมันจะมันใสเคลียร์กว่านิดหน่อยอะแต่จริงๆ แล้วสี calibrate มาแทบจะเหมือนกันเลย พี แอล เอส ของ Samsung จะเด่นเรื่องการสีแบบสีสดใสมากกว่านะครับ ไม่ได้สมจริงจะสีสดใสดู YouTube เลยเนี่ย กล้องหน้านะครับ เอ ศูนย์ สาม เอส จะให้มาเป็น ห้า ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับ ส่วน เอ สิบสอง จะให้มาเป็น แปด ล้านพิกเซล สองจุดสอง สอง ตัวนี้อัดวิดีโอได้ความละเอียดแบบ Full เอช ดี สามสิบ frame rate นะครับ หมดเลยทุกเลนส์นะครับ ยกเว้นเลนส์ macro มันอัดไม่ได้นะครับ ก็วิดีโอถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีๆเลย ทีนี้เรื่องของการโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ให้ เอ สิบสอง ไปนะครับ ใครจะเล่นแบบเปิด สอง หน้าจออะไรต่างๆนานาค่อนข้างทำได้ดีกว่า แต่การ touch อะไรพอกันที่บอกไปตอนแรกนะครับ คุณภาพของลำโพงพอๆกันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสู่คุณทุกคนครับ
เดี๋ยวจะเปิดเพลงมาให้สักเพลงหนึ่งนะฮะ สุดนะ อ่ะ ลำโพง เอ สิบสอง จะดีกว่านิดนึงในเรื่องเสียงทุ้มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงเคลียร์ใสชัดจะจะดีกว่านิดหน่อย แต่มันแสบหูกันไปถ้าเกิดคุณเปิดดังอันว่าลำโพง เอ สิบสอง เอส ดีกว่า ก็ประมาณนี้ลำโพงโซเชียล ตัวนี้เนี่ยมาพร้อม One ยู ไอ Core เหมือนกัน ใช้เหมือนกันเลยนะครับ เป็น ยู ไอ ที่เหมือนกันนะครับ เป็นตัวแบบตัวเล็กๆ ก็จะเป็น ยู ไอ อย่างนี้นะครับ ก็ตัว เอ สิบสอง ครับ จะไม่มีโหมดการนอนเข้ามาให้นะครับ ประมาณนี้ ทั้ง สอง ตัวจะไม่มี Secure Folder นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในแกลเลอรี่เวลาตกแต่งรูปภาพ อ่า ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ของ One ยู ไอ Core นะครับ ที่ ไม่ได้มีตัวฟิลเตอร์หรือการตกแต่งอะไรเยอะแยะเท่าไหร่นะก็มีแค่นี้เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้เขาก็แถมเข้ามานะไอ้พวกปรับเงาปรับอะไรก็มีเข้ามาให้เหมือนกันนะพวกสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้นะครับทีนี้เรื่องการเล่นเกมครับการเล่นเกมแน่นอนว่า เอ สิบสอง เล่นได้ดีกว่าแต่ เอ ศูนย์ สาม เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกมอ่ะมันเหมาะกับการเล่นเกมเสริมทักษะง่ายๆ อาร์ โอ วี เอ ศูนย์ สาม เอส เนี่ยเปิดได้ หกสิบ ครับ แต่ว่าเล่นเล่นไม่ได้ smooth เท่าที่ควรอ่ะก็คือจะต้องมาเปิด สามสิบ เปิด สามสิบ เนี่ยก็จะมีช่วงจังหวะแบบดึงดึงกระตุกบางครั้งเวลาบวกอย่างเงี้ยครับ เล่นไม่ค่อย smooth เท่า เอ สิบสอง เอ สิบสอง เนี่ยเล่น smooth เอ สิบสอง เนี่ยเปิด หกสิบ ไม่ได้นะ จริงๆ ซี พี ยู นี่ควรจะเปิดได้เป็น Exynos แปดห้าศูนย์เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ แต่เปิดได้แค่ สามสิบ แต่เล่นลื่นเลยนะครับ การ touch การอะไรดีเหมือนกัน พอ เอ ศูนย์ สาม เอส มันมีอาการที่หน่วงกระตุกกว่าเนี่ยเป็น เอ สิบสอง เนี่ยเล่นได้ลื่นเลยนะครับสำหรับ อาร์ โอ วี สบายๆ ส่วน เอ ศูนย์ สาม เอส ที่จะเล่นได้ก็คือมี Free Fire ครับ เอา Asphalt ก็ไม่ไหว จังหวะการชนอะไรกระตุก คือถ้าเป็นเกม สาม ดี ที่รุนแรงมากๆครับ เอ ศูนย์ สาม เอส จะไม่ไหว จะไปเล่นพวกปลูกผัก Plants Zombies อะไรพวกนี้แทน จะเป็นเกมแบบเสริมทักษะมากกว่านะครับ เกม สอง ดี กลางๆ แต่ถ้าเป็น สาม ดี ระดับสูงเนี่ยไม่ค่อยเหมาะ แต่ เอ สิบสอง เนี่ยเล่นได้หมดเลยนะครับ ทั้ง Free Fire เล่นได้สบาย Asphalt ปรับแบบราบลื่นเล่นได้สบาย แต่จะมีจังหวะชนที่กระตุกนิดหน่อย ซึ่งใน rate ราคาเดียวกันมันก็เป็นประมาณนี้หมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ เอ สิบสอง เอส เนี่ยแปลกใจมาก เล่น พับจี ได้ดีมาก คือเล่นดีจนตกใจอ่ะ เล่นประมาณ แปดถึงเก้า คะแนนเลยครับ การหันซ้ายหันขวาเล่นได้ดีมากจริงๆ การ control การยิงความลื่น พับจี ทำได้ดีมากครับ อาร์ วี ได้ สามสิบ แต่ พับจี เล่นได้ดีมาก Asphalt ก็อย่างที่บอกไปแบบได้ราบลื่น อันนี้อยู่ในการเกมเล่นเกม สาม ดี ระดับที่แบบเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ก็อันนี้สามารถไปไปซุยได้นะครับ เล่นได้นานๆ ประหยัดแบต เพราะว่าแบตสองตัวให้เป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ให้ระบบชาร์จมันเป็น สิบห้า วัตต์ทั้งคู่เลย ซึ่งถือผมถือว่าใช้ได้นะ ปกติอาจจะเป็น สิบแปด ใช่ไหมแต่นี่ Samsung ให้มา สิบห้า ไอตัว เอ ศูนย์ สาม เอส ก็รองรับ สิบห้า เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าโอเคนะ เอาเป็นว่าถ้าเรื่องเกมให้สรุปก็คือ เอ ศูนย์ สาม เอส ไม่ได้ทำมาเลยเก่งเรื่องเกมอ่ะเป็นมือถือแบบโดยรวมใช้งานโดยรวมมากๆอ่ะคือรวมบริการทั้งหมดอยู่ในราคานี้ผมว่าโอเค แต่ถ้าเป็นเน้นเรื่องเกมคุณขยับเป็น เอ สิบสอง ก็จะดีกว่านะครับ มันเล่นเกมไม่ไม่ work เท่าที่ควร ส่วน เอ สิบสอง เนี่ยก็เล่นเกม work ในระดับ ถ้าพูดถึง Samsung เนี่ยผมให้สักประมาณ แปดเก้าเนี่ยแต่ถ้าเทียบกับมือถือที่เน้นเล่นเกมราคานี้มันอยู่ในเกณฑ์ประมาณ เจ็ดจุดห้าแปด คะแนนมันเล่นได้เลยนะครับ แต่บางอย่างมันปรับไม่ได้แบบ หกสิบ อย่างเงี้ยมันก็มีบางตัวใน rate ราคาเดียวกันปรับ หกสิบ ได้ไง แต่ทีนี้มันก็จะดีเรื่องไอเนี่ยชั้นจอดีอะไรเงี้ยนะครับสีก็โอเค มันคุ้มไง มันไม่ถึง ห้าพัน เองนะ ถ้าซื้อติดโปรก็ไม่รู้มีโปรตอนไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถือว่าราคา สี่พัน กว่าบาทอะเออได้แล้วอะอัปเดตนู่นนี่นั่น ใช้เป็นเครื่องที่ร้านก็คุ้มแล้วนะ ทีนี้มาดูเรื่องกล้องครับ กล้องหน้าเนี่ยการสั่งงานนะครับ ตัว เอ ศูนย์ สาม เอส จะแบบช้านิดนึง เนี่ยปึ๊บ แต่เนี่ยคือกดมาเลยนะครับ เอ สิบสอง แต่ถ้าคนใช้ทั่วไปไม่ซีเรียสครับ ถือว่าได้ ห้า ล้านกับ แปด ล้านเนี่ย นี่ ห้า ล้านกับ แปด ล้าน เอ ศูนย์ สาม เอส กล้องหน้าก็จะมีน้อยมากกว่า เอ สิบสอง นะครับ เอ สิบสอง นี่เก็บน้อยได้ดีมากทีเดียวดีกว่า A เอ ศูนย์ สาม เอส สีเนี่ย เอ ศูนย์ สาม เอส จะออกเป็นสีโทนแบบอมชมพู เอ สิบสอง จะเป็นออกสี warm นะครับ เดี๋ยวเอารูปภาพขึ้นมาให้ดู แล้วก็ดูแล้วกันว่ามันรับได้แค่ไหนนะครับ เรื่องกล้องหน้า ส่วนวิดีโอครับ อัดได้แบบ Full เอช ดี สามสิบ frame rate ซึ่งวิดีโอเนี่ยเห็นได้ชัดว่า เอ สิบสอง ครับ จะกว้างกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ศูนย์ สาม เอส ก็จะเป็นแบบสีอมชมพู เอ หนึ่งสอง เนี่ยจะเป็นมุมกว้างมาเลยนะครับ แล้วก็ detail จะชัดกว่า ส่วนเรื่องการเก็บเสียงเนี่ยเดี๋ยวไปฟังการเก็บเสียงดังๆในรถเปิดเพลงดังๆว่าเป็นยังไง ซึ่งอันนี้ผมน่าประทับใจที่ Samsung ใส่ชิป Record ชิปอัดเสียงมาดี เวลาคุณไปถ่ายลูกหลานส่งไปในไลน์กลุ่มเนี่ยก็เสียงไม่แตกเก็บความทรงจำได้ดีทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าโอเค
อันนี้ เอ หนึ่งสอง เสียงดังๆครับ ดังมากๆ ดูแสง วิดีโอกล้องหน้านะครับ เอ ศูนย์ สาม เอส กับ เอ หนึ่งสอง แบบสุดมือ นี่สุดมือครับ เดี๋ยวเลือกให้ดู โอ้ยร้อนมาก แต่เหมือนท้องฟ้าเนี่ย ท้องฟ้าตัวไหนดี เอ ศูนย์ สาม เอส ดีปะท้องฟ้า คือทั้งสองตัวเนี่ยอยู่กลางแจ้งทั้งคู่นะครับ แดด แบบ แดดกระจุยเลยอะ
วิดีโอเนี่ยทั้ง เอ ศูนย์ สาม เอส และ เอ หนึ่งสอง เนี่ยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของ Samsung เลย ไม่ไม่ไม่ได้แย่ไม่ได้ขี้เหร่ครับ แต่ก็จะมีการวูบวาบสักเล็กน้อยกล้องหน้าเนาะแล้วก็มาดูกล้องหลังครับ กล้องหลังเนี่ย เอ ศูนย์ สาม เอส จะถ่ายได้แค่เลนส์หลัก แล้วก็เป็น macro แล้วก็เป็นหน้าชัดหลังเบลอแค่นั้น ส่วน เอ หนึ่งสอง เนี่ยได้ทั้งเลนส์หลัก Ultra Wide macro แล้วก็หน้าชัดหลังเบลอ ก็คือเพิ่มเข้ามาคือ Ultra Wide ของ เอ หนึ่งสอง นะครับ แล้ว Ultra Wide ดีด้วย เลนส์หลักเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นมาให้ดูนะครับ มันก็มีความแตกต่างกันนะ เอ หนึ่งสอง ก็จะได้เปรียบเรื่องแบบสีสันอย่างนี้นะครับ มันจะแบบมันจะไม่ตุ่น แล้วก็กล้องของ เอ หนึ่งสอง เนี่ยถ้าดูในช่อง Burn Cam นะครับ ถือว่าเป็นกล้องที่ดีมากใน rate ราคาแบบ rate ราคา ห้าพัน มันเป็นกล้องที่ดีมากๆ ทั้ง Ultra Wide และเลนส์หลักนะครับสองตัวนี้ไม่ได้ให้โหมดการถ่ายกลางคืนอะไรมาเลยนะ ไม่มีเลย ไอ เอ หนึ่งสอง เนี่ยน่าจะมีก็ไม่มีนะครับ คือคือเขาไม่ได้ใส่ให้มา แต่มันถ่ายกลางคืนถ้าไม่แสงน้อยจริงๆ ทั้งเลนส์หลักเลนส์ ultra wide นะครับ เอ หนึ่งสอง ถ่ายให้ดีมาก เอ ศูนย์ สาม เอส เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณเนี้ย rate สี่พัน ก็สัก เจ็ด คะแนนนะครับ เจ็ด คะแนน แต่ เอ หนึ่งสอง เนี่ยถ้าใน rate ห้าพัน เนี่ยผมให้สักประมาณ เก้า คะแนน ถ่ายดีมากทั้ง Ultra Wide และเลนส์หลัก ปกติเนี่ยถ้า rate ห้าพัน ใช่ไหม Ultra Wide เขาจะถ่ายไม่ค่อยดีหรอก มันจะพอถ่ายได้อะถ้า rate ห้าพัน แต่เนี่ยคือคือเขาเขาคือเจ้าอย่าง Ultra Wide ไงถ่าย Ultra Wide มาดีมากนะครับ ทั้งแสงน้อย แสงสว่างแสงน้อยเนี่ยทำออกมาได้ดี ส่วนเรื่องวิดีโอครับ วิดีโอ เอ ศูนย์ สาม เอส ก็ถ่ายได้แค่เลนส์หลัก ดูสีมันจะซีดกว่า เอ หนึ่งสอง เนี่ยต้องยอมทำคนทำซอฟต์แวร์ครับ นี่คือเลนส์หลัก นี่คือ Ultra Wide ไหม สีแทบจะไม่ได้แบบห่างกันเยอะเท่าไหร่ เท่าที่ควรก็ถือว่าห่างแต่ว่า ซอฟต์แวร์มันค่อนข้างโอเคเนี่ยถ่ายวิดีโอ Ultra Wide ก็ถ่ายได้นะครับ เป็นวิดีโอ Ultra Wide แบบ Full เอช ดี เลยนะครับ เรื่องกล้องนี่เอาไปกินเลย เดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างวิดีโอทั้ง สอง ตัวนะครับ
ทดสอบวิดีโอ เอ ศูนย์ สาม เอส กับ เอ หนึ่งสอง นะครับ สีเนี่ยเหมือนจะ เอ ศูนย์ สาม เอส จะ bright กว่า แต่ว่า ดูจาก ไอ้นี่มันมันเหมือนมันเร่งความคมอะนะครับ เร่งความคมขึ้น แต่ต้องไปดูในคอมอีกทีนะครับ ย้อนแสง
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับดูวิดีโอแล้วก็เสียงอัดต้องบอกเลยว่าสองตัวเนี้ยทำออกมาแบบราคามันห่างกันพันหนึ่งหลายคนบอกเพิ่มเงินดีกว่าบางคนไม่ไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มไงก็คือมีประมาณ สี่พัน ก็ซื้อ เอ ศูนย์ สาม เอส ให้คนที่บ้านใช้ซื้อเป็นเครื่องหลักซื้อเป็นเอาวางไว้ออฟฟิศหรือเอาวางไว้ร้านค้าตัวเองเงี้ยเพราะร้านค้าเดี๋ยวนี้เขาเขาซื้อโทรศัพท์พวกนี้ใช้บ่อยก็ก็รวมในบริการพวกนี้มาให้หมดแล้วหรือว่าไม่ได้ใช้ ultra wide นะถ่ายแต่เลนส์หลักดูส่วนมากจะใช้จอสวยๆดู YouTube เลยผมบอกเลยว่า เอ ศูนย์ สาม เอส จอสวยมากใน rate สี่พัน ผมว่าตี ห้าหกพัน สบายจอมันสวยจริงๆครับแต่ถ้าคุณไปดูในช็อปเนี่ยด้วยความที่ One ยู ไอ ตัวใหม่มันจะเป็นแบบซีดจริงๆมันจะซีดมากเลยนะครับคุณต้องไปไปดูใน YouTube อะแล้วเทียบคุณไปดูรีวิวผมเทียบกับจอพวก เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เลยว่ามันสีสันเนี่ยมันก็แบบไม่ได้เท่าหรอกแต่มันมันก็ทำมาดีของมันแล้วนะครับใน rate ราคาเท่านี้โอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าใช้งานทั่วไป rate ราคาแบบ สามพัน กว่าบาท สี่พัน เนี่ยคุณเอา เอ ศูนย์ สาม เอส ได้บริการครบแบบนี้ใส่มาให้ในในในตัวนี้สเปคไม่หวือหวาครับแต่ใช้เรื่อยๆได้อัปเดต patch ความปลอดภัยเพิ่มมงเพิ่มเมมนะเอาไปใช้ในในกิจการครอบครัวได้ส่วน เอ สิบสอง เนี่ยคนที่อยากใช้ Samsung แล้วอยากเล่นเกมขึ้นมาด้วยเนี่ยก็เลือกได้แต่ อาร์ วี ก็ได้แค่ สามสิบ นะครับแต่นอกนั้นเกมก็เล่นได้ในในเกณฑ์ที่ดีนะครับในเกณฑ์ที่ดีแต่ไม่ได้ดีมากเพราะมันมีมือถือเล่นเล่นเกมอยู่แต่บริการโดยรวมที่ผมบอกไปก็โอเค สี่พัน กว่าบาทอะ ห้าพัน rate ราคานี้นะครับแล้วก็มีกล้องที่ค่อนข้างทรงประสิทธิภาพมากเลยราคานี้กล้องหลัก Ultra Wide อัดวิดีโอก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆสำหรับสองตัวนี้วิดีโอของ Samsung ไม่วูบวาบด้วย เอ สิบสอง หันไปวูบวาบ frame rate ไม่ฉีกนะครับเสียงอัดได้ดีอาจจะไปทำคอนเทนต์ก็ได้อะไปถ่ายลูกหลานได้ครบหมดเลยเพิ่มเพิ่มเมมได้ด้วยนะครับแล้วก็บริการทั้งหมดรวมอยู่ในนี้เลยก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสองตัวนี้นะครับข้อพิจารณาเลยแล้วกันมันไม่สามารถรองรับ Wi-Fi ห้า กิกได้ทั้งคู่เลยซึ่งจริงๆไอ้ เอ ศูนย์ สาม เอส ผมไม่ซีเรียสแต่ เอ สิบสอง ควรจะใส่มาให้นะครับนี่คือจุดจำกัดของเขาเลยนะจุดติเลยว่าเขาไม่ใส่มาให้แค่นั้นนอกนั้นผมไม่รู้จะติอะไรแล้วก็มันรวมบริการนะมันรู้สึกโอเคนะในราคาเท่านี้อย่าลืมนะครับว่าใน rate ราคาเดียวกันมันจะมีแต่ละตลาดแต่ละตัวที่แบบเน้นการใช้งานต่างกันตัวนี้เนี่ยถ้าเข้าไปเช็คล่าสุดในเว็บคือของหมดทั้งคู่จริงๆมันเขาทำมา <laughs> ตีตลาด mass อ่ะขายดีอยู่แล้วนะครับสำหรับสองรุ่นนี้ก็สำหรับใครที่มองข้อแตกต่างระหว่างสองรุ่นนี้อยู่ว่าเราควรจะเพิ่มเงินดีไหมหรือจะอยู่ที่แค่นี้นะครับก็ตามนี้เลยถ้าเกิดคุณใช้เพิ่มมากขึ้นใช้เล่นเกมมากขึ้นก็เอาเพิ่มมากขึ้นแต่สำหรับถ้าผมนะผมซื้อให้ที่บ้านผมซื้อตัวนี้พอเงินเหลือตั้งพันหนึ่งนะครับพาไปกิน เอ็ม เค จบนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพร้อม Samsung Galaxy A ศูนย์ สาม เอส และ Samsung Galaxy A สิบสอง สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ